สวัสดีครับป๋าเสืออุดรนะครับ ป๋าเสืออุดร ศูนย์เก้าห้าหนึ่งเก้าสองห้าสองศูนย์เจ็ด ศูนย์หกหนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์หกแปดหกนะครับ วันนี้วันวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก อะไร จดอยู่ใส่ ดอนคง นะครับนาพัดนะครับนาพัดคือ สุพัฒน์บุญรัตน์ <laughs> อ่าอ่านภัสนะครับกำลังเอาบุญนะครับช่วย เออ กับคุณยายนะครับจะทำ อ่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นภัสก็ ทำบุญจะช่วย เอาต้น ต้นคูณนะ ฝักคูณนะไปช่วยหลวงพี่โบหลวงพี่โบทำ ทำ งานฉลองสิมเก่านะครับ วันนี้นภัสก็ได้บุญละนะ
เช้าก็พิสูจน์พลังมาแล้ว
พอสุดพลังมาละ <laughs> มามีคุณยายสองท่านก็ช่วยกันนะครับเอา ฝักฝักคูณนะครับ ไป ประดับตกแต่งงาน งานฉลองสิมสิมเก่าเนาะ ใส่ใส่ใส่งบประมาณประมาณเท่าไหร่ แล้ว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 ถือว่าแล้วแล้วอันบ่ โอเคนะครับวันนี้วันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก วันแห่งความรักนะครับมี คนให้นิยามหรือให้ความหมาย ความรักมากมาย นะครับความรักคืออะไร นิยามความรักของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อ่ะก็ขอ ให้นิยาม ความรักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้า องค์ปัจจุบันก็คือเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะนะครับได้ บวช หรือบรรพชาด้วยตนเองนะครับแล้วก็ค้นพบธรรม ที่เรียกว่า ทางพ้นทุกข์หรือทางดับทุกข์ด้วยตนเอง หรือเรียกว่าการตรัสรู้ธรรมนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่มีหลายพระองค์ นะตามหลวงปู่หลวงตาก็บอกว่า มีนับ พระองค์ไม่ถ้วนนะคือมีนับประมาณไม่ถ้วน คือมากกว่ามากมาก <laughs> หลวงปู่หลวงตาท่านบอกว่ามีมากกว่ามากมาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความรักต่อ เพื่อนมนุษย์หรือสัตว์มนุษย์ ยังไง อันแรกนะครับสิ่งแรกที่ท่าน ดำรง นะครับ ดันแรงดำรงคือรักตนเองก่อนท่านก็ พัฒนาตนเองนะครับพัฒนาตนเองโดยใช้ การสร้างสมบุญบารมีนะครับโดย มีต้นแบบจากพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ บำเพ็ญบารมีนะครับเพื่อทางดับทุกข์ ความรักของท่านต่อมวลมนุษย์ก็คือ เมื่อท่านพ้น หรือค้นพบทางดับทุกข์และก็สามารถ ดับทุกข์ได้ด้วยด้วยตนเอง นะครับท่านก็ นำความรู้หรือโน้ตฮาว โน้ตฮาววิธีการ มาแจ้งกับสัตว์มนุษย์ เพื่อนมนุษย์นะครับให้ พ้นทุกข์กับ แบบที่พระองค์ด้วยแบบแบบแบบที่พระองค์ค้นพบด้วย นะครับเรียกว่าค้นพบอริยสัจสี่ เราต้องหาก่อนว่าความทุกข์ มาจากอะไร เหตุแห่งทุกข์ หา ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์ก็คือทุกข์อะไร ถ้าอะไรเป็นทุกข์ นะครับ ทุกข์ก็คือทุกข์กายทุกข์ใจนั่นแหละมนุษย์ก็จะมีทุกข์กายกับทุกข์ใจความทุกข์สองอย่างนี้ เจ็บไข้ได้ป่วยแก่ชรา สารพัดที่เป็นความทุกข์ที่มนุษย์มีในโลกนี้ เมื่อ มนุษย์มีความทุกข์ ก็ต้องทุกข์สมุทัยก็คือค้นหาว่าอะไรคือสาเหตุ เหตุแห่งการดับสาเหตุก็คือ ถ้าพูดไปตามคลิปที่แล้วก็คือมาจาก กระแสกิเลสที่มารโลกอ่ะ ส่งมา มารโลกก็คือธรรมดำนะ ธรรมดำส่งกระแสกิเลสเพื่อมาทำลาย กายมนุษย์ ให้มนุษย์มีความทุกข์สารพัดที่จะเป็นไปได้ นะ โดยใช้กิเลส สามตระกูลใหญ่โลภโกรธหลง มาเป็น เหตุแห่งทุกข์นะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่ามารโลกก็คือผู้ที่ปล่อยพลัง หรือพลังบาปพลังดำทำดำ กระแส บาปศักดิ์สิทธิ์มาให้มนุษย์ก็หลงไปทำปฏิบัติตาม บาปศักดิ์สิทธิ์นั้น ทำดำก็เกิดกิเลสกรรมวิบากนะกระแสตัวนี้ พระองค์บอกว่ารู้ทางดับทุกข์แล้วทุกข์สมุทัยนิโรธ นิโรธก็คือวิธีการขั้นตอน วิธีการที่จะ ดำเนินการให้ดับทุกข์ได้นะครับ นี่ วันนี้ป๋าเสือมา กวาดถนนตั้งแต่เช้าเป็นวันแห่งความรัก วันแรกที่มาเช้า <laughs> ในช่วงนี้นะครับมาก่อนเพื่อนลงเวลาก่อนเพื่อนตั้งแต่หกโมงเช้า นะครับนะก็ เมื่อ นิโรธมรรคมรรคก็คือวิธีการทางดับทุกข์นะครับ พระพุทธเจ้าค้นแล้วก็มีโน้ตฮาวนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมของอนุบาล เนี่ยเขาก็พัฒนาร่างกาย พัฒนาร่างกายเขา ชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วหน่อยโอ้น่ารักน่ารักทุกคนน่ารักทุกคน อ่าน่ารักน่ารักกิจกรรม สี่ หก
นับตามที่น้องกระโดด
นับตามนับตาม
ไปเต้นบาทนี่เนี่ย
อ่านับนะนับนะ อ่าเจ๊ <laughs> ไปสองไปสองก่อน อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบโอเค นะ โอ้เร็วมากหนึ่งสอง <laughs> อย่ามั่วอย่ามั่ว อย่ามั่วเอาไหมไหม หนึ่ง สองแล้วต่อไปสองเลยลูกสองเลขสองกันไหนเลขสองสองสามสี่ ห้าทางไหนห้าทางไหน <laughs> ถอยขึ้นถอยขึ้นไหม สี่ไปห้าไปห้า ไปห้าไปห้าห้า หกหกหกเออเจ็ด แปด เก้า สิบโอเคเก่งมากเก่งมากเก่งมาก โอเคเก่งมาก อ่ะ เมื่อมนุษยชาตินะครับ โดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็น พระองค์แรกที่ค้นพบ นะครับอริยสัจสี่ก็มาสั่งสอนเพื่อนมนุษย์นะครับให้รู้ตามพระองค์นะครับสามารถ ตรัสรู้ นะครับ ค้นพบทางตรัสรู้แล้วก็ดับทุกข์ได้เมื่อดับทุกข์ได้ก็มาสอนอัญญาโกณฑัญญะ วัปปะอะไรอัสสชินะห้าปัญจวัคคีย์ให้รู้ตาม นะครับเมื่อรู้ทางดับทุกข์แล้วท่านก็เกิดความรักความสงสารกับมวลมนุษยชาติท่านก็มาอดทนสั่งสอนอยู่สี่สิบห้าปีหรือสี่สิบห้าพรรษานะครับเพราะท่านตรัสรู้อายุก็สามสิบห้า เพราะว่ายี่สิบเก้าคือออกบวช เมื่อ ออกบรรพชาแล้วก็ขนไปหาพระอาจารย์เยอะแยะ นะ ทั้งฤาษีชีไพร นะ เก่งๆใครเก่งใครเก่ง ปรากฏว่าไป แล้วไม่สามารถที่จะ ใช่ทางดับทุกข์จริงๆยังไม่ ยังไม่สิ้นสุดนะครับ เมื่อพระองค์รู้แล้วว่า จะทำยังไง พระองค์ก็ ตรัสรู้ในวันวิสาขะ นะครับเมื่ออายุได้สามสิบห้าพรรษา เมื่อสามสิบห้าพรรษาแล้วพระองค์ก็ตามหา ปัญจวัคคีย์ที่เคยปฏิบัติท่านนะครับเพราะว่าปัญจวัคคีย์ก็คือทีมทีมที่เชื่อว่าพระองค์จะตรัสรู้ค้นพบทางดับทุกข์ เมื่อพระองค์ค้น พบแล้วท่านก็ไปโปรดนะครับไปสั่งสอนปัญจวัคคีย์เป็น ทีมแรกอัญญาโกณฑัญญะและสุดท้ายก็อาจจะชินะครับ ได้บรรลุธรรมตามพระองค์ครับนี่คือความรักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านต้องพัฒนาตัวเองก่อน ท่านต้องสร้างบุญบารมีสร้างเรียกว่าสร้างบารมีสามสิบทัศเต็มเปี่ยม เมื่อเต็มเปี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านต้องรักตัวเองก่อนนะนี่คือสิ่งที่ป๋าเสือเน้นเน้นเน้นในในคลิปนี้ก็คือทุกคนต้องพัฒนาตัวเองให้สามารถ นะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกผู้เบิกบานซะก่อน ถ้าไม่ยังไม่รู้ยังไม่ตื่นไม่เบิกบานนะครับ ก็ยังไม่สามารถเป็นผู้ที่จะไปสอนคนอื่นได้ไปรักคนอื่นเราต้องรักตัวเองก่อนพัฒนาตัวเองจนเป็นผู้ที่ มีความพร้อม รักที่จะรักสัตว์โลกนะครับ นี่คือความรักของพระพุทธเจ้า พระเยซูถ้าเช่นกันท่านก็รักนะครับ รัก เพื่อนมนุษย์ รักสัตว์มนุษย์ท่านก็ให้ความรักนะครับ อย่างเช่นคำสอนท่านก็คือถ้าศัตรูตบหน้าข้างซ้ายเออยื่นข้างขวาให้เขาตบเลยอย่าไป อย่าไปนั่นเขารักเขานะครับรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเราเอง นี่คือคำสอนของพระเยซูนะครับแล้วก็มีนักบุญท่านหนึ่งก็คือนักบุญวาเลนไทน์นะครับ นี่เป็นวัน วันหนึ่งที่เกิดวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนักบุญวาเลนไทน์นะครับก็เป็น ลูกศิษย์หรือเป็น นักบุญนักบวชในสายของศาสนาคริสต์นะครับนะครับอ่าโอเค วันนี้ป๋าเสือรักเพื่อนมนุษย์คือช่วงนี้กำลังบำเพ็ญบุญบารมีตามแบบของพระพุทธเจ้าอยู่ครับตั้งเริ่มตั้งแต่ทานบารมีก่อนทานบินบารมีศีลบารมีเนคขมนะปัญญาวิริยะขันติ อะไรก็ให้มันครบ แก่รอบแก่รอบทั้ง ทั้งสามสิบทัศนะครับบารมีเมื่อเต็มเปี่ยมแล้ว ก็สามารถ เป็นพระอรหันต์ก็ได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้หรือเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ เป้าหมายของป๋าเสือก็คือเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะนั้นก็คือต้องสร้างบารมี นะครับ ป๋าเสือ บำเพ็ญบารมีนะครับ ก็คือเป้าหมายก็คือเป็นพระโพธิสัตว์ องค์หนึ่งนะเป้าหมายก็คือตรัสรู้ชอบ ได้เองเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนะครับ นี่คือความหมายของความรักนะความรักกับเพื่อนมนุษย์ คือเป็นความรักสากล รักทุกคน ถึงแม้เขาจะโกรธเราด่าเรา ก็เป็นเรื่องของเขาเราก็ต้องรักเขา นะ มีท่านหนึ่ง ท่านอนันต์อัศวโภคินเคยถามหลวงพ่อธรรมชโยว่า อ้าว ก็มันด่าเราเราก็ต้องช่วยมันเหรอ มันด่าเราทุกวันเราก็ต้องช่วยมันเหรอต้องต้องรักมันด้วยเหรอ รักนะครับเพราะว่าสัตว์มนุษย์สัตว์โลก มาจาก เดียวกันนะครับมาจากแหล่งเดียวกันก็คือพระธรรมกายที่ท่านได้ แบ่งภาค นะครับหรือแบ่งภาคมาด้วย เป็นพวกเราเขาสัตว์ต่างๆนะทั้งหมดนะในจักรวาลนี้อนันตจักรวาลก็เป็นเกิดจากการ แบ่งภาคจากธาตุธรรมขาวนะครับเพื่อมาต่อสู้กับธาตุธรรมดำ ที่กล่าวไว้ในคลิปก่อนนะครับเพราะนั้นป๋าเสือรักเพื่อนมนุษย์ทุกคน รักสัตว์ด้วย ก็ให้อาหารแมวทุกวันเลี้ยงแมวเกือบสิบตัว แม้ไม่มีคนมารักก็ยังรักเขา รักทุกคนอกหักทุกวัน นะครับโอเคนะครับป๋าเสืออุดรรับปรึกษางานขายอสังหาริมทรัพย์ทั่วไทยนะครับ ป๋าเสืออุดร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด หก นะครับ อ่าดูอนุบาลนะครับคุณคุณนงรัก
หน้ามาทางนี้น่ะมันอยู่เส้นแตกๆไว้น่ะ
กำลัง
ไปไหนเอ้ย
จะเข้าแล้ว
ไอออนเจน ไม่ดูเลย แค่แตะไหล่ แตะไหล่เท้าอยู่นี่ เฮ้ยเจ้าเออ แถวตรง แถว แถว แถว
พวกเขาเป็นเด็กมนุษย์เกิดมาใหม่ ชาติก่อนไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่าชาตินี้เป็นมนุษย์ มีบุญมากนะครับ พระพุทธศาสนาเล่าว่าการที่เกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นบุญใหญ่ บุญมาก
ไหนคะ
นะ
ขวา
อุปมาเหมือนเต่าตาบอดตัวหนึ่งร้อยปีโผล่ขึ้นมาบนน้ำ ร้อยปีโผล่ขึ้นมาบนน้ำ
เอาฟังครูจะให้นับถอยหลัง
หัวไปบังเอิญเข้ากับ ห่วงห่วงตาเดียวลอยอยู่บนทะเลนะ นั่นแหละร้อยปีขึ้นมา ทะเลกว้างใหญ่มาก โอกาสที่หัวเต่าไปสวมกับ สวมกับห่วงตาเดียวน่ะยากขนาดไหน นั่นแหละคือโอกาสความยากของการเป็นมนุษย์นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเขาเกิดมาเป็นมนุษย์เขากำลังจะพัฒนา นะครับ ต่อไปเขาก็จะเป็นพลเมืองดีของประเทศชาตินะครับ โรงเรียนบ้านปะโคเป็นโรงเรียน ที่ได้รับรางวัลพระราชทานระดับอนุบาลนะครับคุณครูนงลักษณ์และก็คุณครูบัวฮองศรีพอผอ.ณัชยาพรหมสิงห์นะครับแล้วก็คณะครูช่วยกัน เสนอผลงานจนกระทั่งสามารถ ที่จะชนะเลิศนะครับเป็น โรงเรียนพระราชทานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับป๋าเสือก็ได้ร่วม ช่วยงานเสนอ แล้วก็ได้ไปรับ รางวัลพระราชทานและ ที่กรุงเทพที่พระราชวังนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับป๋าเสืออุดรนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก แปด หก ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ นะครับ Tiger แปลว่าเสือ Tiger underscore ยู ดี แล้วก็ Tiger underscore ยู ดี สอง Tiger underscore ยู ดี สาม Tiger underscore ยู ดี สี่ นะครับ มีอยู่ทั้งหมด สี่ห้า ไลน์ มีโทรศัพท์อยู่ สี่ห้า เครื่องนะครับ ช่วย การส่งงานนะครับ แล้วป๋าเสือก็กำลังฝึก ช่วงนี้อยู่ระหว่างการฝึกนะครับ ฝึก ทำงานออนไลน์นะครับ ขายทุกอย่าง สากกระเบือยันเรือดำน้ำนะครับ อ่ะโอเคป๋าเสืออุดรครับ สวัสดีครับ